ฉันคือนักเรียนอนุบาล เรียนเรื่องนิพพานพบสามโลกัน
ลูกน่ะเป็นลูกสาวคนเดียวของพ่อแม่ เมื่อลูกอายุได้เจ็ดขวบ พ่อ ก็ได้พา ผู้ช่วย คนใหม่เข้าบ้าน ทำให้แม่ของลูกร้องไห้เสียใจมาก เพราะผู้ช่วยคนนั้นเป็นภรรยาใหม่ แม่ทนไม่ได้จึงได้พาตัวลูกซึ่งขณะนั้นเพิ่งเรียนจบป สาม หนีออกไปอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง แม่ต้องไปทำงานรับจ้างต่างๆในความลำบาก และทำให้ลูกไม่ได้เรียนหนังสือต่อ และแม่ก็ไม่ยอมพาลูกไปพบพ่ออีกเลยจนกระทั่งตัวลูกอายุได้สิบเจ็ดปี จึงได้เข้ามาทำงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง วันหนึ่งลูกได้ไปหาเพื่อนที่คุ้นเคยกันที่ห้องพักพนักงาน แต่เพื่อนของลูกออกไปข้างนอกกับแฟนของเขา ในห้องมีแต่เพื่อนผู้ชายอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นนักดนตรีในร้านอาหาร ที่ลูกทำงานอยู่ แต่เขากำลังเมา ลูกเห็นท่าไม่ดี รีบจะออก ไปจากห้อง แต่ไม่ทัน บุพเพทำให้เขาวิ่งมากระชากแขน แล้วก็ ขืนใจลูก อีกสามเดือนต่อมาลูกก็รู้ตัวว่าตั้งครรภ์ยังบอกเขาทราบ เขาก็บอกว่าเอาลูกในท้องไว้ และเราก็อยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยานับตั้งแต่นั้นมา อืมความรักเธอรุนแรงยัง จนกระทั่งครรภ์แก่ได้เจ็ดแปดเดือน สามีจึงได้พาลูกไปอยู่บ้านพ่อแม่ของเขาเพื่อเตรียมคลอด เขาคงรักจริงนะ หลังจากตัวลูกคลอดลูกสาวก็แรกในหนึ่งเดือนเท่านั้นพ่อสามีก็เสียชีวิต สามีของลูกก็ได้บวชหน้าไฟกับคุณพ่อของเขาเป็นเวลาเจ็ดวัน แต่จู่ๆตอนบวชเขาเกิดอาการเสียสติ บวชอยู่ได้เพียงสามวัน เขาก็หนีการบวช หลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนไปกลายเป็นคนพูดจาเพ้อเจ้ออยู่คนเดียว นึกอยากจะนอนที่ไหนก็นอน แม่สามีก็กล่าวโทษว่าเป็นเพราะตัวลูกจึงทำให้สามีของลูกเสียสติอ้าว แม่สามีจึงบอกให้ลูกไปอยู่ที่บ้านเพื่อนของท่านก่อน รอให้สามีของลูกหายแล้วค่อยมาอยู่ด้วยกันใหม่ ลูกก็โอเค นี่ ด็อกเตอร์เคนี่ แต่เขาไปเช่าบ้านอยู่เองนี่ ลูกกับลูกสาวซึ่งอายุเพียงหนึ่งเดือนจึงแยกจากสามีคนแรกนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ปัจจุบันสามีคนแรกก็ยังเป็นคนเสียสติอยู่ค่ะ เมื่อหาบ้านเช่าได้แล้วลูกไปรับแม่ของลูกมาอยู่ด้วยเพื่อให้ท่านช่วยดูแลหลานสาว ต่อมาเมื่ออายุได้ยี่สิบห้าปีลูกก็ได้มาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นในบาร์แห่งหนึ่ง ทำงานได้สามวันก็ได้เจอกับสามีคนที่สอง เราคบกันได้สองเดือน เขาก็ได้นำเงินมาใช้หนี้ให้ลูกทั้งหมด ซึ่งก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ลูกใช้เดินทางมาญี่ปุ่น เราคบกันได้สามปีอย่างมีความสุข ลูกจึงตัดสินใจแต่งงานกับเขาอ้าว ไม่ได้แต่งงานแล้วเลย ต่อมาไม่นานลูกก็ได้ตั้งครรภ์ครั้งที่สองเป็นลูกผู้ชายค่ะ พอคลอดลูกชายได้หนึ่งเดือนสามีก็เปลี่ยนไป เริ่มตบตีตัวลูก ดื่มเหล้าเที่ยวผู้หญิงแล้วก็ไม่ให้เงินลูกเลย ลูกทนอยู่ต่อมาจนกระทั่งลูกชายอายุได้สามขวบ จึงตัดสินใจ ขโมยบัตร เอ ที เอ็ม ของสามีไปถอนเงิน ถอนมันได้ประมาณหนึ่งล้านบาท และลูกก็ซาโยนาระ พาลูกชายกลับเมืองไทยทันที แล้วลูกก็เอาเงินนั้นไปซื้อบ้านแล้วก็ได้เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว แต่ก็ค้าขายขาดทุน ทำงานที่ไหนก็โดนโกงต่อมาลูกจึงได้ให้คนอื่นมาอยู่บ้านหลังนั้นฟรีๆส่วนตัวลูกกลับไปอยู่บ้านเช่าหลังเดิมกับแม่และลูกสาวคนแรก ลูกอยู่เมืองไทยได้แค่สองปีก็โทรไปหาสามีที่ญี่ปุ่น ซึ่งเขาก็พูดดีมาก เขาบอกให้ตัวลูกพาลูกชายกลับมาเรียนที่ญี่ปุ่น กลับมาเถิด <laughs> ลูกจึงได้กลับมาญี่ปุ่นอีกครั้ง การกลับมาครั้งนี้แม่สามีดีขึ้นมาก เพราะขาดผู้ช่วยไปนานสองปี จากที่เคยเกลียดชัง กลับหันมาเอาใจใส่ในตัวลูกและหลานชายมากขึ้น สามีก็หันกลับมาใจใส่เหล้ามากขึ้น และออกไปเที่ยว บ้างแต่ก็ยังให้เงินลูกใช้นิดหน่อย ส่วนเรื่องอื่นเขาจะเฉยเมย ไม่เอาใจใส่ลูกเลยแม้แต่ยามที่ลูกป่วย บางครั้งเขาก็เมื่อมาแล้วจะโมโหร้าย มักทำร้ายทุบตีตัวลูกบ่อยๆบางครั้งก็ตึบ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 ตัวลูกอย่างไม่ยั้งเลย บางครั้งก็ใช้บุหรี่จี้ที่แขนลูก ทดลองวิทยาศาสตร์ ว่าจะร้อนไหม ลูกเครียดจนเกือบจะฆ่าตัวตายพร้อมลูกชาย แต่พอนึกถึงคุณแม่ที่แก่แล้วกับลูกสาวที่เมืองไทยว่า แล้วทั้งสองจะอยู่กันอย่างไร ลูกยังได้แต่อดทนเรื่อยมา และแล้ววันที่ชีวิตของลูกก็ได้พลิกพลิกผันไปในทางที่ดีก็มาถึง เมื่อลูกได้เดินทางไปบ้านเพื่อนแล้วก็ได้พบกับ ดี เอ็ม ซี แต่นี่ลูกมี ดี เอ็ม ซี เป็นที่พึ่งเป็นกำลังใจให้ลูกยืนหยัดสู้ต่อไป ปัจจุบันลูกได้สวดมนต์นั่งสมาธิตามที่หลวงพ่อสอนผ่านจอ ดี เอ็ม ซี ทุกวัน หลังจากที่นั่งสมาธิแล้วลูกก็ได้แผ่เมตตาไปให้สามี ดูวิธีการเธอนะจ๊ะ และดูผลแห่งการแผ่เมตตา สามีพูดจาดีขึ้นค่ะ และที่สำคัญลูกสามารถหักดิบเลิกดื่มเหล้าได้ เพราะดูจานดาวธรรมและเข้าเรียนฝันในฝันวิทยาค่ะ เลิกเถอะ ก่อนที่จะสายนะจ๊ะ เรื่องที่แปลกสำหรับตัวลูกคือลูกน่ะจะปวดหัวมาก คล้ายปวดไมเกรนเป็นตั้งแต่เจ็ดขวบ คงเป็นคนคุ้นคิดมั้ง จนถึงปัจจุบัน จนกระทั่งทุกวันนี้ อีกทั้งเวลาที่ได้เห็นต้นไม้ใหญ่ขนาด ห้าถึงสิบ คนโอบ ก็จะเกิดความกลัว แค่มองเห็นไกลๆก็กลัวแล้ว กลัวจนตัวสั่นหายใจไม่ออกเป็นมาตั้งแต่อายุสองขวบ นอกจากนี้ตั้งแต่โตเป็นสาวเนี่ย เริ่มรู้จักทาลิปสติก เกือบทุกครั้งที่ลูกทาลิปสติกไม่ว่ายี่ห้อไหน ชนิดไหนก็ตาม ทายังไม่ทันทั่วปากลูกแทบขาดใจตาย ลูกสาวคนแรกของลูกตั้งแต่แรกเกิดก็มีทรวงอกตั้งเต้าขนาดเท่าของเด็กอายุประมาณสิบเอ็ดขวบออกมาด้วย ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะจ๊ะ หมอบอกว่าเกี่ยวกับฮอร์โมนมากผิดปกติ รักษาอยู่หกเดือนก็หาย หลังจากนี้ยังป่วยด้วยโรคประหลาดตั้งแต่อายุหนึ่งเดือนนั่นก็คือ เป็นโรคหัวเราะ หรือร้องไห้แล้วไม่ค่อยจะหยุดเหมือนคนทั่วๆไป <laughs> อาการมีอยู่ว่าถ้ามีเหตุให้หัวเราะ เช่นกำลังพูดคุยอย่างสนุกสนาน จะหัวเราะกัน แล้วก็หัวเราะกัน แม้ทุกคนจะหยุดหัวเราะกันแล้ว แต่ลูกสาวกลับ หัวเราะต่อไปอีก <laughs> ครึ่งชั่วโมง ต่อมาลดเหลือสิบห้านาทีลดเพราะมี คนมาช่วยเปลี่ยนอารมณ์ <laughs> เปลี่ยนเรื่องคุย <laughs> หรือเบี่ยงเบนความสนใจ จึงค่อยๆชะลอการหัวเราะ หรือแม้ <laughs> อาการร้องไห้ ก็เป็นอย่างนี้ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ <laughs> twenty ก็ยังเป็นอยู่ค่ะแต่ก็ไม่บ่อยเหมือนวัยเด็กลูกชายคนที่สอง คลอด <laughs> คลอดไปได้หนึ่งเดือนก็เป็น โรคประหลาดชอบร้องไห้ตอนดึก อาเจียนทุกคืน อาเจียนตอน เมื่อเห็นหน้าตัวลูก ลูกชายอยากแสดงท่าทางหวาดกลัวมาก หลับตาปีเบือนหน้าหนีไม่ยอมหันหน้ามามองตัวลูกเลย ปัจจุบันอายุได้แปดขวบแล้วก็ยังร้องไห้อาเจียน แต่ว่ามีอาการเดือนละครั้ง พ่อของลูกเป็นคนดื่มเหล้าสูบบุหรี่เล่นการพนันเลี้ยงหมูเลี้ยงปลาไว้ขายเขาค่ะ ตอนหลังก็มาเปิดบ่อนการพนันโอ้เอามันทุกขุมเลยนะ โดยพ่ออยู่กับแม่เลี้ยง และลูกห่างพ่อตั้งแต่เล็กจึงไม่ค่อยจะได้ใกล้ชิด และมาทราบภายหลังว่าพ่อเสียชีวิตแล้วเมื่อ ปีสี่ห้าอายุได้เจ็ดสิบสองปีแต่ก็ไม่ทราบว่าเสียชีวิตด้วยโรคอะไร แม่ของลูกเป็นคนใจดีชอบทำบุญในพระพุทธศาสนาปัจจุบันอายุแปดสิบหนึ่งปี มีอาการปวดเข่าเพราะเป็นโรคเกาต์ และหลังจากผ่าตัดมะเร็งเต้านมก็มีอาการท้องใหญ่ขึ้นผิดปกติ เหมือนคนท้องแปดเก้าเดือนไปมานานเจ็ดปีแล้ว แต่ไม่มีอาการไม่มีการปวดอะไรเลยค่ะ คำถาม ลูกเกิดในครอบครัวที่พ่อแม่แยกทางกัน ช่วยกันจำด้วยนะจ๊ะ ต้องจากพ่อตั้งแต่อายุเจ็ดขวบและได้เรียนแค่ชั้นประถมปีที่สามเพราะวิบากกรรมใดคะ ทำไมลูกจึงได้สามีคนแรกแบบไม่ตั้งใจเพราะโดนเขาข่มขืนจนตั้งครรภ์ สามีคนแรกมีบุพกรรมใดจึงเป็นบ้า และทำไมลูกต้องมีสามีเป็นบ้าด้วยคะ วิบากกรรมใดทำให้ลูกต้องมาทำงานในบาร์ที่ญี่ปุ่นและผิดศีลข้อสาม บุญอะไรจึงทำให้ลูกได้สามีคนที่สองมาใช้หนี้ให้ จึงทำงานนี้เพียงแค่สองเดือนเท่านั้น น่าศึกษาทั้งนั้นเลยเห็นไหมจ๊ะ ลูกได้ขโมยบัตร เอ ที เอ็ม ของสามีถอนเงินมาหนึ่งล้านบาทแล้วหนีไปอยู่เมืองไทย ซื้อบ้านอยู่แต่ทำไมไม่มีอะไรดีขึ้นเลย จนต้องยกบ้านให้คนอื่นอยู่ฟรีๆเป็นเพราะลูกขโมยเงินมาซื้อใช่ไหมคะ ถ้าไม่ใช่เพราะเหตุใด และลูกจะแก้ไขวิบากกรรมนี้ได้อย่างไร วิบากกรรมใดของลูกที่ทำให้สามีคนที่สองไม่เอาใจใส่ ทั้งยังทำร้ายทุบตีลูกบ่อยๆลูกอยากจะหย่าสามีเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือควรทำอย่างไรชีวิตครอบครัวดีขึ้นเจ้าคะ เพราะวิบากกรรมใดทำให้ลูกปวดหัวมากเหมือนปวดไมเกรน แล้วทำไมลูกต้องกลัวต้นไม้ใหญ่จนตัวสั่นหายใจไม่ออก และทาลิปสติกไม่ได้เป็นเพราะเหตุใด จะแก้ไขได้อย่างไรคะ บุพกรรมใดลูกสาวคนแรกเกิดมาจึงมีทรวงอกตั้งเต้าขนาดเท่าเด็กอายุสิบเอ็ดขวบ แต่รักษาหายได้เมื่ออายุได้หกเดือน และทำไมจึงป่วยด้วยโรคหัวเราะหรือร้องไห้ไม่หยุดตั้งแต่อายุหนึ่งเดือนจนปัจจุบันจะแก้ไขได้อย่างไรคะ ปัจจุบันยังเป็นอยู่แต่น้อยลงนะจ๊ะ ลูกสาวก็เป็นลูกชายก็เป็น เพราะอ้าวลูกชายเป็นอีกอย่างเพราะบุพกรรมใดลูกชายคนที่สองตอนเด็กเขาจึงกลัวลูกมากคะ อ่าน่าลูกน่าศึกษาจ้าลูกกลัวแม่มากตั้งทั้งตอนเด็ก แล้วทำไมเขาจึงร้องไห้และอาเจียนตั้งแต่หนึ่งเดือนจนอายุได้แปดขวบแล้วก็ยังไม่หาย จะทำบุญอย่างไรให้เขาดีขึ้นคะ พอลูกตายแล้วท่านไปอยู่ที่ไหนมีข้อความอะไรฝากถึงลูกบ้าง บุพกรรมใดแม่จึงปวดขามากแล้วก็มีท้องใหญ่ขึ้นผิดปกติ เหมือนคนท้องแปดเก้าเดือนโดยไม่มีสาเหตุจะแก้ไขได้ไหมคะ ตัวลูกแม่ลูกลูกสาวและลูกชายมีความเกี่ยวพันกันเป็นอย่างไร เพราะเหตุใดตัวลูกแม่ลูกและลูกสาวต้องพรากจากกันเสมอ และตัวลูกเคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไรคะ น้องก็เลยวิธีประคับประคองตัวลูกในเส้นทางการสร้างบารมี เรามีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรและน้องเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะ มาอย่างไรคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจา ลูกเกิดในครอบครัวที่พ่อแม่เลิกกันตั้งแต่อายุเจ็ดขวบต้องจากพ่อไปเพราะ กรรมในอดีตสมัยเป็นผู้ชายที่ทำผู้หญิงเขาท้องแล้วก็ทิ้งเขาไป เป็นเศษกรรมในอดีตที่ส่งผลจ้ะ สิ่งที่เจอในปัจจุบันก็คือภาพอดีตของตัวลูกละจ้ะ ได้เรียนแค่ชั้นป สาม เพราะในชาตินั้น พอทิ้งลูกแล้วก็ไม่ได้ดูแลเลยกับขาดบุญเรื่องส่งเสริมการศึกษาจ้ะ ลูกได้สามีคนแรกได้โดนข่มขืนจนตั้งครรภ์เพราะ วิบากกรรมเจ้าชู้ของตัวลูกในสมัยที่เป็นผู้ชาย ที่เมื่อดื่มสุราจนเมาแล้วก็ไปข่มขืนผู้หญิงจนตั้งครรภ์ได้มาส่งผลจ้ะ ก็เป็นภาพในอดีตของตัวลูกในสมัยที่เป็นผู้ชายนั่นแหละจ้ะ สามีคนแรกเป็นบ้าเพราะกรรมดื่มสุราเสพยาเสพติด ทั้งในอดีตและปัจจุบันมารวมส่งผลจ้ะ อดีตก็ดื่มสุรา ปัจจุบันก็ดื่มสุราเสพยาเสพติด ลูกต้องมามีสามีเป็นบ้าเพราะ ลูกในอดีตชาติในอดีต ได้คบคนพาลดื่มเหล้าเมายา และภาพในอดีตลูกสมัยที่เป็นผู้ชายดังกล่าว มาเมาแล้วก็ข่มขืนผู้หญิงมารวมส่งผลให้ ได้สามีที่เป็นดังนี้แหละจ้ะ ลูกต้องมาทำงานในบาร์ที่ญี่ปุ่นและผิดศีลข้อที่สามเพราะ วิบากกรรมกาเมเจ้าชู้ ดื่มเหล้าเที่ยวผู้หญิง อยู่เป็นประจำในสมัยที่เกิดเป็นผู้ชายดังกล่าวนั่นแหละมาส่งผลจ้า ลูกได้สามีคนที่สองมาใช้หนี้ให้ จึงทำงานนี้แค่สองเดือนเพราะ บุญในอดีตที่เคยสงเคราะห์ญาติอยู่บ้าง อยู่บ้างมาช่วยส่งผลจ้ะ ลูกได้ขโมยบัตร เอ ที เอ็ม ของสามีถอนเงินมาหนึ่งล้านแล้วก็หนีมาเมืองไทย ซื้อบ้านอยู่แต่ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย จนต้องยกบ้านให้คนอื่นอยู่ฟรีๆเพราะ เงินที่ได้มาจากการขโมยนั่นน่ะมันมีเชื้อวิบัติ อีกทั้งขาดบุญ เรื่องทานบารมีในอดีตและก็ยังผิดศีลข้ออื่นเช่นดื่มเหล้า รวมทั้งอบายมุขอื่นๆมารวมส่งผลให้เป็นดังนั้นจ้ะ ตามทันไหมจ๊ะ จะแก้ไขก็ต้องสร้างบุญทุกบุญทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาให้มากๆอีกทั้งบาปอื่นๆก็อย่าไปทำอีก ก็จะทำให้หนักเป็นเบาเบาก็จะหายและชีวิตจะ ค่อยๆดีขึ้นจ้ะ สามีคนที่สองไม่เอาใจใส่แถมทุบตีทำร้ายลูกบ่อยๆเพราะ กรรมในอดีตสมัยที่ลูกเกิดเป็นผู้ชายเจ้าชู้น่ะ เมื่อเวลาเมาแล้วมักจะทุบตีทำร้ายภรรยาบ่อยๆจ้ะ มาส่งผล จะทำให้ชีวิตครอบครัวให้ดีขึ้นนั้นลูกก็ต้องเลิกทำในสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็หมั่นทำบุญทุกบุญ ทั้งทานศีลภาวนาแผ่เมตตา อธิษฐานจิตบ่อยๆให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้นจ้ะ ลูกปวดหัวมากเหมือนเป็นไมเกรนเพราะ กรรมในอดีตสมัยที่เป็นผู้ชาย ได้ฆ่าสัตว์ทำกับแกล้มโดยการทุบหัวสัตว์ มารวมกับกรรมที่เมื่อเมาแล้วก็ทุบตีบุตรภรรยา ในชาติที่เป็นผู้ชายเนี่ยมารวมส่งผลจ้ะ ลูกต้องกลัวต้นไม้ใหญ่จนตัวสั่นหายใจไม่ออกเพราะ กรรมในอดีต ภายหลังจากได้ รับกรรมในอบาย ไปที่ไปตกอบายที่เกิดที่เกิดจากการดื่มเหล้าเจ้าชู้ทุบตีบุตรภรรยาดังกล่าวน่ะ
อ๋อ
ชาตินั้นตายแล้วก็ไปอบาย
ครับ
แล้วก็กลับมาเกิดเป็นผู้หญิงอีกหลายชาติทีเดียว
โอ้
จะได้เป็นผู้ชายจำได้ไหม
ครับ
ดื่มเหล้าเจ้าชู้ทุบตีบุตรภรรยาตายแล้วไปอบาย
ครับ
ไปมหานรก อุสธยมโลก พอขึ้นมาก็พอมาเป็นมนุษย์ก็เป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นผู้หญิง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 เงี้ย
ครับ
แต่ละชาติก็มีความทุกข์บีบคั้นมาก จนมาชาติ ก่อนที่จะมาเกิดในชาตินี้
ครับ
ได้เป็นผู้หญิงอีกเหมือนกัน กลุ้มใจมากจากปัญหาต่างๆจึงไป ผูกคอตายกับต้นไม้ใหญ่ มาส่งผลจ้ะ ทาลิปสติกไม่ได้เพราะชาติก่อนที่จะมาเกิดนี้ได้เป็นผู้หญิง ในชาติเดียวกับที่ผูกคอตายเนี่ย ได้หลอกเพื่อนที่ขายบริการทางเพศด้วยกัน ที่มาจากต่างจังหวัด ในก่อนมาเกิดที่ขายบริการนะ หลอกเพื่อนที่ขายบริการทางเพศด้วยกันที่มาจากต่างจังหวัด ได้หลอกเขาไม่ให้ทาลิปสติก เพราะกลัวเขาจะสวยกว่า จนทำให้เขาเชื่อน่ะ วิบากกรรมที่มาส่งผลจ้ะ จะแก้ไขก็อย่าไปทำสิ่งไม่ดีอีก แล้วทำบุญทุกบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ที่เราไปเบียดเบียนเขาไว้จ้ะนี่นะจ๊ะ ลูกสาวคนแรกเกิดมาทรงอกตั้งเตาขนาดเท่าเด็กอายุสิบเอ็ดขวบ แต่รักษาหายได้มาอายุหกเดือนเพราะ วจีกรรมในอดีตสมัยแรกสาว นี่ให้ดีนะจ๊ะศึกษาให้ดีนะจ๊ะ ได้พูดประชดเพื่อนสาวที่เริ่ม จะมีหน้าอกแต่ใหญ่กว่าตนว่าโอ้นี่เป็นมาตั้งแต่เกิดนี่ จนทำให้เพื่อนอับอายดิถ้าลำพังก็อายอยู่แล้วไปพูดต่อหน้า ทารกำนันกัน เลยทะเลาะกันอย่างรุนแรงด้วยอับอายด้วยแต่ว่าต่อมาไปขอเข้ามาเขา วิบากกรรมนี้จึงมาส่งผลช่วงสั้น และหายได้ในภายหลังเพราะการขอขมา ป่วยจนหัวเราะและร้องไห้ไม่หยุดตั้งแต่หนึ่งเดือนจนถึงปัจจุบันพระกรรมในอดีตได้เคยเป็นพี่เลี้ยงเด็กได้เคยแกล้งมือแจ๊กจี้เด็กจนเด็กหัวเราะไม่หยุด หากเด็กร้องไห้ก็จะบังคับเด็กให้ร้องไห้ไม่ให้หยุด ไม่ให้เลิกร้องไห้ ด้วยความโมโห วิบากกรรมดังกล่าวเนี่ยมาส่งผลที่สมองส่วนที่บังคับการหัวเราะและร้องไห้ผิดปกติจ้ะ จะแก้ไขก็ให้สั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆแล้วติดฐานจิตให้พ้นจากวิบากกรรมนี้จ้า ลูกชายคนที่สองตอนเด็กเขากลัวตัวลูกมากเพราะในอดีตเคยเป็นเด็กอยู่ในครรภ์ลูก และลูกไปทำแท้ง เด็กกลับมากลับชาติมาเกิดเป็นลูกของตัวลูกอีกครั้งหนึ่ง เมื่อจึงทำให้เมื่อมาเกิดกับลูกใหม่ๆกลัวลูกมากมากจ้ะ ร้องไห้แล้วอาเจียนตั้งแต่อายุหนึ่งเดือนจนแปดปีเพราะ วิบากกรรมในอดีตที่เมื่อดื่มสุราจนมาแล้วก็ทุบตีทำร้ายลูก มาส่งผลจ้า จะแก้ไขให้สร้างบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆและอธิษฐานจิตที่พ้นจากวิบากกรรมนี้จ้ะ พอลูกตายแล้วได้ไปอยู่มหานรกขุมห้า ด้วยกรรมดื่มสุรากำลังโดนนายนิรยาบาลกรอกน้ำกรดสีดำร้อนแรงอยู่ ทุกข์ทรมานมากไม่อาจจะรับบุญที่อุทิศไปให้ แต่ก็ให้ลูกทำบุญไปให้บ่อยๆบุญนี้ก็จะไปคอยท่านอยู่ที่ยมโลก เมื่อท่านพ้นมหานรกแล้วก็จะมารับบุญตรงนี้ได้จ้ะ จึงไม่มีข้อความใดๆฝากมา แม่ปวดขามากมีท้องใหญ่ขึ้นผิดปกติเหมือนคนท้องแปดเก้าเดือนโดยไม่มีสาเหตุเพราะ กรรมในอดีตได้ล่ามขาสัตว์ เช่นสุนัขแมวจนมันทรมานมาส่งผลให้ปวดขามากจ้ะ กรรมในอดีตที่ฆ่าสัตว์ท้องมาเป็นอาหารมาส่งผลจ้า จะแก้ไขสั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆแล้วที่บุญกุศลนี้ไปให้กับสัตว์ที่เราเคยไปเบียดเบียนเขาเอาไว้จ้ะเอาตัวลูกแม่ลูกลูกสาวลูกชายมีความเกี่ยวพันกันมา โดยมีกรรมเสมอกันใกล้เคียงกันจึงมาเกิดร่วมกันยกเว้นลูกชายที่ลูกเคยไปทำแท้งไว้ กรรมดังกล่าวผูกกันไว้จึงมาเกิดร่วมกันอีกจ้า ตัวลูกแม่ลูกและลูกสาวต้องพลัดพรากจากกันเสมอเพราะ มีกรรมคล้ายๆกันในสมัยที่เป็นผู้ชายเจ้าชู้มักจะทิ้งบุตรภรรยา ทำให้บุตรภรรยาลำบากในการหาเลี้ยงชีพมาส่งผลจ้า ลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียงแล้วก็พลัดกันมาหลายพุทธันดรแล้ว เพราะกรรมเจ้าชู้ในสมัยเป็นผู้ชายนะ ไปอบายเนี่ย แต่ได้บุญเก่าในชาตินี้บุญเก่าที่เคยทำร่วมกันมาในอดีตในชาตินี้จึงดึงดูดให้มาเจอกันอีก ดังนั้นชาตินี้ก็อย่าได้ประมาทในการดำเนินชีวิตนะลูกนะ น้องกัลยาณมิตรคอย ประคับประคองตัวลูกในเส้นทางการสร้างบารมี เคยมีความเกี่ยวข้องกับตัวลูกโดย เคยเป็นกัลยาณมิตร ให้ลูกในชาติที่ลูกเป็นผู้ชายเจ้าชู้นั่นแหละเขาเป็นกัลยาณมิตรให้ แต่ลูกแต่ในชาตินั้นลูกประมาทในการดำเนินชีวิตจึงพลัดกันไปดังกล่าวอาจารย์หลายพุทธันดรแล้ว ในหลายพุทธันดรนั้นเขาเป็นกัลยาณมิตรให้ และน้องกัลยาณมิตรคนนี้เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างต่อเนื่อง โดยพุทธันดรที่ผ่านมาได้เป็นกุลธิดา ได้ทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับเพื่อนมนุษย์ ได้ตั้งความปรารถนาจะมาช่วยงานเผยแผ่ พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในชาติต่อไป ในชาตินั้นมีผลการปฏิบัติธรรมโดยเข้าถึงดวงใสๆ พอตัวรอดกลับดุสิตบุรีวงบุญพิเศษได้จ้า เธอมาจากดุสิตบุรี เพราะนั้น ก็ต้องสร้างบารมีให้ได้ตลอดลอดฝั่งและกลับดุสิตบุรีนะลูกนะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ และอธิษฐานจิตตามที่ไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า
ฉัน คือนักเรียนอนุบาล เรียนเรื่องนิพพานพบสามโลกัน